เยี่ยมยอดและยอดเยี่ยมครับสำหรับวันนี้เซ็ตสามารถยืนเหนือ หนึ่งห้าแปดศูนย์ ได้และแนวต้านที่เราให้ไว้ยังคงที่เดิมนะครับคือ หนึ่งพันหกร้อย ถ้วนโอ้โหต้องเรียกว่าสุดยอดจริงๆครับสำหรับในคลื่นย่อยชุดนี้เป็นขาขึ้นชัดเจนนะชัดเจนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วแล้วก็ยืนยันด้วยวันที่ ยี่สิบแปด ประเด็นถัดมาคือนะต้องระวังนะครับตรงนี้มันมันใกล้แนวต้านมากๆแนวต้านของเขาก็อยู่โซนนี้เลยครับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย มีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไป test แล้วย่อนึกออกไหมอ่าก็เหมือนกับชุดนี้ฮะยี่สิบสาม ใช่ไหมยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยมันจะคล้ายๆกับชุดนี้นะครับเป็นการ test และก็ย่อและการย่อที่ดี ที่ดีเลยนะสำหรับชุดนี้ไม่ควรต่ำกว่าหนึ่งห้าเจ็ดหกครับ การย่อลงมาต่ำ มีโอกาสที่จะไม่เป็นขาขึ้นไหม ก็มองอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าการย่อต่ำสุดในรอบนี้ก็ยังคงมองที่หนึ่งห้าสี่สี่ เอ๊ะทำไมถึงให้ที่หนึ่งห้าเจ็ดหกล่ะถ้างั้นใช่ไหมฮะ ต้องคิดภาพนะครับการย่อที่ลึกมากเกินไป มันย่อมจะใช้แรงในการดึงกลับยากเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าจะย่อจริงๆและย่อดีๆย่อสวยๆว่าย่อนะฮะ ก็ไม่ควรจะลึกมาก ถ้าลึกมากแรงที่ใช้ในการดึงขึ้นจะเหนื่อยพูดตรงๆว่า โอกาสไปต่อมีแต่ถ้าย่อลึกมันจะเหนื่อยเออนะคงไม่ต้องอัปเดตอะไรมากนะครับสำหรับเซตเดี๋ยวเรามาดูหุ้นกันดีกว่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะผมพืชครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมและลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero ครับนี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันสำหรับในคลิปนี้นะครับเมื่อเมื่อวานใช่ไหม ตัวซิลิกเนี่ยติดการบ้านแล้วเราบอกว่าสำหรับการ day trade ดูนะ ซิลิกลิงอีกวันหนึ่ง อ่าพรุ่งนี้ก็มีโอกาสไปต่อ ในตัวซิลิกแล้วเนี่ยใน time frame ห้านาที ถ้าจะเล่นใน day trade นะครับ ตัว time frame ห้านาทีแท่งแรกต้องเอาอยู่เห็นไหมตัวแท่งแรกต้องเอาอยู่อ่ะตัวนี้อยู่แล้วก็ย่อ ย่อลึกนิดนึงนะฮะนะย่อลึกนิดนึงแต่ไม่ได้ไม่ได้ลึกมากก็คือยังอยู่ในโซนของแท่งแรกนะครับตรงนี้ทำไส้ใน time frame ห้านาทีแล้วก็กลับตัว จุดในการซื้อตัวนี้จะอยู่โซนนี้นะครับอยู่ประมาณ สามจุดห้า สามจุดหก ตอนนี้คือ สี่ บาทแล้วนะครับต้นทุนถ้าถ้าดีเลยก็อยู่ในโซนนี้หรือไม่ต้นทุนถ้าดีก็คือ อของเมื่อวันก่อนก็อยู่ที่ สามจุดหนึ่ง นะครับใครที่จะ run trend ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ run trend ใน time frame day กลับมา stop loss อยู่ที่ สามจุดสามหก ถ้า run trend ใน time frame สิบห้า นาที Stop Loss อยู่ที่ สามจุดหกเจ็ด ทำไมไม่เท่ากัน ก็อยู่ที่ว่าความไวในการเล่นมันแค่ไหน แต่บางท่านนะครับ เข้ามาเล่นอาจจะเอาแค่ สามถึงห้า ช่อง ก็ได้ ไม่ได้มีกติกาแต่อย่างใดนะครับ ถ้าเป็นผม มาแล้วไม่มีเวลาเฝ้า ก็สามช่องก็โอเค เออ ก็ได้ค่าข้าวเที่ยงข้าวเย็นอะไรก็ว่าไป ได้ค่าหมูกระทะอะไรเงี้ยนะครับ อืม ช่วงนี้ผมก็จะ เน้นเล่นสั้นๆนะ หลักๆยังคงเป็นพอร์ตถือยาวอยู่นะครับ แต่ว่าเราก็แบ่งจำนวนเงินมาสักเล็กน้อย เพื่อที่จะมาเล่นสั้นๆ ได้ค่าข้าวสัก สองพัน สามพัน นะสำหรับช่วงที่มันกำลังสวิงอยู่เนี่ย มันก็ถือว่าโอเคนะ เออ ก็ยังพอได้เป็นค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะ ดูต่อนะครับ เอส เอช อาร์ ตัวนี้กลับตัวแล้วนะครับ สวยงาม แนวต้านก็ สี่จุดแปด นู่นแหละ มีซาบีน่า ยกทรงชั้นดี มีมาตรฐานนะฮะ มีตัว eject ตรงนี้สวยงามนะครับ ตัวนี้กลับตัวแล้ว ถ้ารันใน time frame day ก็ได้นะฮะ ก็รันขึ้นไปเรื่อยๆครับ จุดแนวรับก็โซนนี้ก็ได้ครับ ยี่สิบสาม บาท แนวต้าน ยี่สิบห้า บาท อีกตัวหนึ่ง F Smart เพิ่งกลับตัวเมื่อวาน ตรงนี้ยังพักสวย ยังคงใช้ได้นะครับ อยู่ในโซนของการกลับตัว ก็ยังมองว่าเป็นขาขึ้นในขึ้นย่ออยู่นะครับ แนวต้าน ก็ ยี่สิบสาม บาทครับผม ต่อด้วยอีกชุดหนึ่ง โอ้ติดเยอะนะฮะ <laughs> ใช้ได้อยู่นะฮะ อาร์ ซี ที ดับเบิลยู ชุดนี้กำลังทำฐานเนาะ ถ้าเกิดมาเล่นในกรอบนี้นะครับ stop loss ก็ใช้เป็น หกจุดห้าห้า แนวต้าน หกจุดเก้า แต่ต้องบอกงี้นะฮะว่ามันไม่ชัด ตรงเนี้ย ภาพมันมันไม่ชัดยังออกจะเป็นยังไงยังไม่รู้จะขึ้นต่อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ต่อด้วย อี เค เอช โรงพยาบาลเหมือนจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ในตัวนี้ขึ้นย่อยกลับเป็นขาขึ้นแล้วนะ อี เค เอช เนี่ยติดตามดูนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวแนวรับของเขาอ่ะมันยกขึ้นเห็นไหมฮะในขณะที่แนวต้านมันก็ต่ำลง ชุดนี้มีโอกาสเป็นสามเหลี่ยมได้นะครับ และสามเหลี่ยมถ้าทะลุขึ้นนี้น่าจะยาวก็คือ ถ้าถ้ามองกรอบตัวนี้นะตีด้วยตาเปล่านี้ก็น่าจะแบบทะลุ เจ็ดจุดแปด เนี่ยก็น่าจะกลายเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ ก็ติดตามดูอย่างใกล้ชิดแล้วกันนะครับ ตรงนี้ในคลื่นย่อยสวยแล้ว ต่อด้วย เอช เอฟ ที ในคลื่นย่อยกลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ในกรอบทั้งหมดชุดนี้ยังคงเป็นไซด์เวย์แน่นอนว่าแนวต้านถ้าเอาให้ดีเลยก็คือประมาณ เจ็ดจุดสอง นี่แหละนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นไส้ที่แทงขึ้นไปตรงนี้ไม่ไม่แข็งแรง นะ แล้วก็แนวรับก็อยู่ในโซนประมาณ หกจุดหก บาทนะครับ ในชุดขึ้นย่อยชุดนี้กลับตัวแล้วนะ ต่อด้วย ไอ ที ดี โอ้ มาแรง มาแรงแล้วก็บอกเลยฮะว่าถ้ามาอย่างนี้ก็ไม่ทันเหมือนกัน ถ้าไม่ได้เฝ้าหน้าจอนะ ตอนนี้ไม่ทันนะ ไปปิดที่ ยี่สิบสาม เปอร์เซ็นต์ อ่ะ สูงสุดที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปปิดที่ สองจุดสอง ก็คือบวกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เอาไว้เป็นการบ้าน day trade สำหรับวันนี้แล้วกันนะครับ การบ้าน day trade วันนี้นะครับ ก็จะมี ไอ ที ดี แล้วก็ไอ้เจ้าตัวเดิมของเราชื่ออะไร ชื่อ Slick นะครับ ติดตามดูนะ น่าน่าสนใจ น่าติดตามนะครับ ตรงนี้ขอให้ยืนใน time frame ห้านาทีให้ได้ก่อน คือเปิดมาเนี่ย ตัวแท่ง ห้า นาทีต้องเป็นสีเขียวอ่ะ อ่ะ ต้องสร้างเสร็จอ่ะ ให้เป็นสีเขียวนะครับ ก็จะถือว่าใช้ได้ แล้วก็คัมเวล คัมเวลนี้กลับตัวนะครับ ถึงจะ ยากเย็นเพียงใดแต่เขาก็กลับตัว แต่จะต้องระวังนิดนึงนะฮะ เพราะว่าไส้มัน มันแบบเหมือนกับมีการเคลียร์บน มีแรงขายอ่ะพูดง่ายๆนะฮะ มีแรงขายที่ลงมากดเอาไว้ไม่ให้ไม่ให้เขาขึ้นนะครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดเล่นสั้นๆ อาจจะต้องลุ้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าในวันหนึ่งมันมันไม่ได้วิ่งหลายช่องนะครับ Stop Loss สองจุดสามสี่ แนวต้านก็ประมาณ สองจุดแปดสอง เอช เอช อาร์ นี่เราพูดไปแล้วนะครับกับตัว โอเค จบลงไปแล้วนะครับ ใครจะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองสามารถไปเฝ้าได้เลย ส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมขอประชาสัมพันธ์สำหรับคอร์สของจันภูมินะฮะ หุ้นเด้งเปลี่ยนชีวิตรุ่นที่ ห้า ใครที่สนใจอยากจะศึกษาศาสตร์ของหุ้นเด้งว่าเป็นยังไงนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท Money Hero และผมก็ต้องขอบอกว่าในช่วงสภาวะตลาดที่เป็นขาลงเศรษฐกิจซบเซา อาจจะ เข้าสู่ขั้นเศรษฐกิจถดถอยเนี่ย เราจะเจอของดีในราคาที่มันถูกแล้วก็ถูกมากๆนะครับ ก็เอาไว้เป็นความรู้ติดตัวนะ ใครที่สนใจถามมาได้ครับที่ ไลน์ แอท Money Hero หรือ ใครที่อยากจะสมัครเป็นสมาชิกกลุ่มปิด Money Hero เราเปิดรับสมัครนะครับสำหรับสมาชิก หก เดือน ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามกิจกรรมได้ที่ ไลน์ แอท Money Hero ที่เดียวที่เดิมเลยนะครับ โอเค เราไปดูดีกว่านะครับสำหรับคำถามของวันนี้น่าจะไม่เยอะนะฮะ ขอบคุณฉันเพื่อสำหรับกำลังใจที่มีให้ เอฟ ซี เสมอมา พร้อมกับสาระความรู้ที่มีประโยชน์โดยตลอดเช่นกันครับยินดีครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอเนาะต่างคนต่างเป็นกำลังใจให้กันครับ เพราะว่า เราเอาเอาจริงๆนะตลาดมันไม่ได้ไปไหนหรอก มันลงมาแล้วมันก็ขึ้นกลับไป ใครที่ยังอยู่ในตลาดแห่งนี้ มันก็จะสวิงไปสวิงมาอยู่อย่างนี้แหละครับ คนที่จะจากไปก็คือพวกเรานี่แหละ เออ ถ้าเกิดเราอยู่ไม่ทน อยู่ได้ไม่นานซื้อหุ้นโดยที่เราก็ไม่สามารถให้คำตอบกับตัวเองได้ว่า ซื้อไปเพื่อนึกออกไหมซื้อไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ย เออเนี่ยเราก็อาจจะล้มหายตายจากไปจากตลาด แต่สำหรับคนที่อยู่ในตลาดที่นานเพียงพอ ตลาดจะให้ reward เสมอนะครับทำยังไงก็ได้ครับ เจ็บหนัก เจ็บน้อย เจ็บปานกลาง เจ็บมากเนี่ยมันเจ็บได้ แต่อย่าตาย อ่านะ ทำยังไงก็ได้ อย่าตายแล้วสุดท้ายถ้าเกิดคุณไม่ยอมแพ้นะ อ่าผมว่าโชคชะตาจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในตลาดได้แน่นอนนะครับ แต่ก็ต้องหาความรู้ด้วยนะ เออ ไม่แบบอยู่เฉยๆเล่นเทรดหุ้นมาสิบปีแล้วไม่ประสบความสำเร็จอะไรประมาณนี้นะครับมาสอบถามหน่อยค่ะ ที เอส อาร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ระหว่างวันก็วิ่งอยู่ สี่จุดแปดสี่ สี่จุดห้าหนึ่ง แต่ช่วง สี่โมงเย็นมีการเท ด้วยแท่งแดงใน time frame ห้านาทีแบบนี้ มันมีสัญญาณเตือนก่อนไหม ว่าจะมีการทุบแท่งแดงยาวแบบนั้นเราจะได้ระวังตัวค่ะอ่ะ มาดูฮะ ว่าจะเจอไหมนะครับ ตัว ที เอส อาร์ เปิดดูใน time frame ห้านาทีฟุบ หมายถึงแท่งนี้ใช่ไหมครับ แท่งนี้ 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 บอกได้เลยว่าไม่มีทางทัน อ่า ไม่ ไม่มีทางทัน ไม่มีทางรู้ว่ามันจะมีการทุบ ใน ในแท่งแบบนี้นะครับ แต่ว่าคืออย่างหนึ่งที่ผมดูได้จากตรงนี้นะ มัน มันเป็นการทุบแบบไล่คนเฉยๆนะ เออ เพราะว่าทุบแล้วมันก็ดึงขึ้น เห็นไหมฮะ เนี่ย ทุบ ทุบจริงฮะ แล้วมันก็ดึงขึ้น ดู time frame ที่เล็กกว่านี้ อ่ะ เนี่ย ทุบแล้วมันก็ดึงขึ้นครับ ครับผม time frame สิบนาที มันก็เหมือนเดิมฮะ สิบห้านาที หกสิบนาที นี่ยิ่งชัดครับ มันเป็นลักษณะของการทุบแล้วก็ดึงขึ้นครับ ถ้าเกิดใคร run มา สมมติว่าเรา run มาใน time frame ห้านาที สมมุตินะ เราอาจจะวาง stop loss ไว้ที่ตรงนี้ครับ สี่จุดแปดหก แล้วมันหลุด เราก็ cut ถูกปะอ่า คือไม่ว่าจะเล่น time frame ไหนหรือท่าไหนหน้าเทรดไหน อะไรยังไงก็ตามแผนยังไงก็ตามนะครับ มันก็อยู่ที่ว่าเราวาง stop loss ไหม เอ่อถ้าเกิดมาอย่างเงี้ยแล้วแล้วเรา run มานะแต่แต่ผมคิดว่าเราคงไม่ run ในห้าบาทปะเราคงไม่มาแบบจั่วเอาแถวนี้ถูกไหมถ้าเกิดคน run มาก็ต้อง run มาจากข้างล่างหรือไม่ก็แบบเห็นจังหวะในการกลับตัวอ่าเช่นขึ้นพักยึกยักยึกยักแล้วก็ยืนจังหวะอย่างนี้อ่าต้นทุนอาจจะอยู่ที่ สี่จุดหก สี่จุดเจ็ด โดนทุบลงมาอ่ะมันก็เหลือประมาณต้นทุนของตัวเอง แล้วมันก็กลับตัวด้วยนะแล้วใน time frame ห้านาทีด้วยนะมันเหมือนกับว่ามันมันก็ไม่ได้นานนะครับ ตัวกลับตัวเนี่ยเนี่ยวันถัดมาก็คือดึงกลับเลยเนี่ยวันนี้ก็คือดึงดึงกลับมาอยู่อย่างนี้เลยนะครับอืมแล้วในใน time frame ห้านาทีอีกอ่ะนะตรงนี้คือ time frame ห้านาทีเนาะอ่าตอนที่มันทุบลงไปเหลือเหลือแค่ สี่จุดหก อะครับมันมีแรงซื้อกลับมาด้วยนะช่วงท้ายตลาดถ้าเกิดดูดีๆซึ่งวันนี้ผมคงดูให้ไม่ได้แล้วเพราะว่าอันนี้มันมันมันย้อนกลับไปหนึ่งวันนะครับถ้าดูดีๆเนี่ยผมเชื่อว่ามันต้องมี volume สำหรับ เอ ที ซี แน่ๆเลยมันถึงดึงกลับมาได้ขนาดนี้นึกออกไหมครับเออก็ก็ต้องติดตามกันไปเนาะแต่แต่ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับว่าจะรู้ไหมว่าจะมีการทุบมีสัญญาณอะไรบอกไหมไม่ไม่รู้เลยนะไม่รู้เลยฮะมันชนต้านชนต้านชนต้านแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ที่สังเกตแล้วกันเนาะมันเป็นแนวต้านของการเปลี่ยน spread ก็คือห้าบาทนะมันก็จะยึกยักยึกยักยึกยักแถวนี้นะครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาห้าบาทอีกแล้วมันก็จะยึกยักยึกยักยึกยักอีกนะครับแต่ถ้า ที เอส อาร์ นี่ก็ต้องมองขึ้นแล้วล่ะฮะเห็นไหมทั้งชุดนี้มันเล่นรอบนี้น่าจะเป็นรอบที่สามแหละที่จะกลับแล้วก็ดึงขึ้นไปต่อนะครับ ที เอส อาร์ เนี่ย อีกอย่างหนึ่งนะครับในในฝั่งของพื้นฐานซึ่งมันดีอยู่แล้วนะตัว ที เอส อาร์ และตอนนี้ยิ่งดีขึ้นเพราะว่า เขาได้ทีมขายมากขึ้น นะครับจากการไป Joint Venture กับตัวสบาย เออสบายตัวเลยนะเพราะว่า สบายนี่เขาก็จะมีมีทีมของเขาอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็ไป Joint Venture กับหลายที่มากๆอ่าอันนี้ก็ติดตามข่าวสารสำหรับพื้นฐานไปด้วยแล้วกันเนาะโอเค อยากให้สอนเทคนิคการเทรดหุ้น ไอ พี โอ เหมือน Day Trade ไหม จริงๆเคยมีทำให้ดูเยอะมากเลยนะครับสามารถไปดูก็ได้นะครับพิมพ์ Money Hero ตามด้วยคำว่า ไอ พี โอ อย่างนี้ก็ได้นะครับเหมือนกับ Day Trade ไหมเอางี้ดีกว่า ถ้าเกิดใครที่ใช้ตัว Finansia อ่าใครที่เปิดพอร์ต Finansia เนี่ยคุณจะสามารถใช้เครื่องมือหนึ่งได้ก็คือตัว Time Frame Tick ตัวนี้ นะครับสิบ tick เนี่ยเป็น Time Frame ที่โหดที่สุดละ คือมันเล็กมากแล้วจังหวะในการเข้าซื้อจะดีมาก เออใครที่อยากจะใช้งานเครื่องมือตัวเนี้ย ก็เปิดพอร์ตก็ได้นะครับผมจะมีลิงก์เอาไว้ที่ข้างล่างว่าเปิดพอร์ตเพื่อใช้งาน Finansia Hero เนี่ย นะก็คลิกตรงนั้นแล้วก็เปิดพอร์ตไม่มีในเรื่องของค่าใช้จ่ายเพื่อให้เพื่อนๆสามารถใช้เครื่องมือดีๆแบบนี้ ฟรีๆไปเลยนะครับตัวนี้จะสามารถใช้กับหุ้น ไอ พี โอ ได้นะส่วน Time Frame หนึ่งนาทีอาจจะช้าเกินไป สำหรับ ไอ พี โอ นะครับ ถึงจะดอยแต่ก็มีหวังค่ะขอบคุณค่ะครับตอนนี้ผมก็ดอยหนักมากนะครับ คือ อ่าเอาตัวเองเป็นเคสให้กับคนอื่นแล้วกันนะครับอ่าดอยตอนนี้เนี่ย เกือบเกือบจะแปดหลักแล้วฮะนะเอาแค่เอาแค่ดอยเฉยๆนะเออเกือบเกือบจะแปดหลักแล้วอีกนิดเดียว <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันนะครับคือ เราเราซื้อหุ้นเนี่ยถ้าเรารู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ผมเชื่อว่า อ่ามันจะมีคำตอบที่เอาไว้ตอบตัวเองได้ครับแต่ถ้าเกิดเราซื้อแล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าเราซื้อไปเพราะอะไรซื้อทำอะไรอย่างนั้นมันจะมีความกังวลมากกว่าเออเนอะไหมอ่าอย่างเช่นเราซื้อเนี่ยเราก็รู้ว่าเอ้ยเดี๋ยวมันก็กลับมาอ่าเดี๋ยวเศรษฐกิจดีทุกอย่างดีฟ้าเริ่มสว่างฟ้าหลังฝนเนี่ยทุกอย่างมันก็จะกลับมานะครับ ที่เหลือก็คือทำการบ้าน อ่าค่อยๆแต่งสวนไป อ่าซื้อเพิ่มไปถัวไปอะไรก็ว่ากันไปเนาะอาจารย์พืชครับหุ้นโซล่าโดอะไรเนี่ยปิดโดปิด doji เมื่อวานแบบนี้กลับตัวไหมอ่ะมาดูนะครับ โซล่า time frame day นะ อันเนี้ยเหรอฮะ ไอเนี้ยเหรอ เอาจริงดิ อ่ะมาดูนะ ไอ้นี่ก็ doji กลับตัวไหมไอ้นี่ก็ doji ไอ้นี่ก็ doji ถูกไหม doji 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 เกิดได้ตลอดทางครับแต่ doji จะมีความสำคัญก็ต่อเมื่อมันอยู่ในโซนของแนวรับแนวต้าน เห็นนะถ้าถ้ามันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่มีนัยสำคัญ ไม่มีผลอะไรนะครับ โอเคจบลงไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ สู้กันต่อไปครับ ในตลาดเนี่ยมันเหมือนกับเหมือนกับ ล้างรถแล้วกลัวฝนตกอ่ะเออมันมันก็ทำนองนั้นนะฮะคืออย่าไปกลัวฝนอยู่ใต้ฟ้า ยังไงฝนก็ตกหลังจากฝนตกเดี๋ยวแดดมันก็ออกมันก็มีอยู่แค่นี้ครับโอเคเนาะสำหรับในวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องเราครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย